การทำสมาธิเราทำกันด้วยใจนะต่อแต่นี้ไปก็ให้เราปล่อยใจวางใจทำใจให้ว่างให้ใสให้สบายแล้วให้น้อมใจทำไปตามคำอธิบายทุกขั้นตอนในขั้นแรกก็ให้เราสํารวมกายคือนั่งสมาธิเอาเท้าฝวาทับเท้าซ้าย มือฝาทับมือซ้ายนิ้วชี้มือขวาจดหัวแม่มือข้างซ้ายตั้งกายให้ตรงคือนั่งตัวตรงๆแล้วก็ไม่ต้องเกรงตัวแล้วก็อย่าให้กายเคลื่อนไหวถ้ากายเคลื่อนไหวแล้วใจก็จะเคลื่อนไปตามกายต่อจากนั้นก็ให้หลับตาการที่ให้หลับตาก็เพราะว่าเราไม่ต้องการใะเห็นรูปภายนอก เป็นเหตุทำให้ใจของเราต้องไปเกาะไปติดอยู่กับสิ่งที่เราเห็นเราก็ไม่สามารถที่จะน้อมใจเข้ามาในศูนย์กลางกายได้จึงให้หลับตาเสยียต่อจากนั้นก็ให้สำรวมใจคือพยายามทำใจของเราให้หยุดนิ่งเป็นจุดเดียวกันการที่เราจะทำใจให้หยุดนิ่งเป็นจุดเดียวกันได้นั้น เราก็จะต้องปล่อยต้องวางภาละทุระทางใจสะชั่วขนาดนึงขณะที่เรากำลังมานั่งสมาธิอยู่นี้ให้เราปล่อยวางเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาแล้วในอดีตอย่าเก็บเอามาคิดหรือจะเป็นกิจการงานใดๆก็ตามที่เราเคยทำข้างค้างอยู่ที่แล้วมาอย่าเอามานึกถึง หรือจะเป็นวิชาวความรู้ที่เราเคยได้รําเรียนศึกษามาก็ตามจะเป็นทางโลกก็ตามหรือจะเป็นทางธรรมก็แล้วแต่ขณะที่เรากำลังมานั่งสมาธิอยู่นี้ให้เราปล่อยวางเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นเส้หมดความโกรธความเกลียดหรือความรักก็ไม่ให้มีในใจให้ปล่อยไปให้หมด ให้ปล่อยวางจนใจของเราว่างว่างจากความคิดทุกสิ่งทุกอย่างคิดดีคิดชั่วอะไรไม่คิดทางนั้นปล่อยไปให้หมดในเมื่อเราปล่อยวางจนใจว่างได้แล้วก็ให้กําหนดดวงนิมิตขึ้นมาให้กําหนดก็คือให้นึกนั่นเองให้นึกเอาดวงนิมิตขึ้นมาการให้นึกเอาดวงนิมิตขึ้นมานั้นก็เพื่อจะให้เป็นหลักยึดของใจ เพื่อจะให้เป็นที่ตั้งของใจเพื่อจะให้เป็นที่รองของใจเพราะว่าใจคนเรามีธรรมชาติอยู่อย่างชอบดิน้นรนสับสายไปในอารมณ์ต่างๆดีบ้างไม่ดีบ้างใจของเราเนี่ยชอบไปเกาะไปเกี่ยวไปยึดไปถืออยู่ตลอดเวลาเราจะบังคับใจให้หยุดนิ่งเป็นจุดเดียวกันไม่คิดอะไร แต่ถ้าเราไม่หาหลักให้ใจเกาะแล้วมันก็ยากที่จะบังคับใจให้หยุดนิ่งเป็นจุดเดียวกันได้เพราะฉะนั้นเราจึงต้องกำหนดดวงนิมิตขึ้นมาและดวงนิมิตที่เรากำหนดขึ้นมานั้นให้กำหนดเป็นสีขาวใสกลมรอบตัวใสเหมือนกระจกส่องเงาหน้าขนาดเท่าดวงตาดำข้างในของเรา หรือจะใหญ่กว่านั้นก็ได้หรือจะเล็กกว่านั้นก็ได้การนี่กำหนดดวงให้มีมิตให้เป็นสีขาวใสนะก็เพื่อจะต้องการให้ใจของเรานั้นใสสะอาดเหมือนกับดวงนิมิตที่เรากําหนดนึกขึ้นในเมื่อเรากําหนดดวงนิมิตขึ้นมาได้แล้วก็ให้น้อมเอาดวงนิมิตไปอยู่ที่ฐานที่หนึ่งคือที่ปากช่องจมูกญิงให้กําหนดที่ปากช่องจมูกข้างซ้าย ชายให้กำหนดที่ปากช่องจมูกข้างขวาให้หยุดอยู่ตรงนั้นเป็นจุดเดียวกันไม่ให้ล้ําเข้าไปข้างในแต่ก็ไม่ให้เหลื่อมออกมาข้างนอกให้อยู่อยู่ตรงระหว่างกึ่งกลางของจมูกพอดีในเมื่อเอาใจหยุดนิ่งเป็นจุดเดียวกันแล้วคนนก็ให้เห็นเป็นดวงแก้วสีขาวใสให้เกิดขึ้นที่ตรงนั้นดวงแก้วสีขาวใสนี้เขาเรียกว่าอุกกาบาตมีมิต หรือบริกรรมอนิมิตเป็นนิมิตที่เรานึกขึ้นมากํำหนดขึ้นมาเพื่อให้เป็นเครื่องหมายเพื่อให้ใจของเราได้เกาะได้เกี่ยวได้ยืดได้ถือใจจะได้ไม่แลบไปรับอารมณ์อื่นหลวงพ่อบอกว่าบริกรรมมาภาวนากับบริกรรมอนิมิตเนี่ยเป็นของคู่กันให้ทําไปพร้อมๆกันในเมื่อเรามีอกหานิมิตรหรือบริกรรมอนิมิตเป็นดวงแก้วสีขาวใสแล้ว เราก็จะต้องมีบริกรรมมาภาวนาคือให้ภาวนาว่าสัมมาอารหังสัมมาอารหังสัมมาอารหังสามครั้งพร้อมกับค่อยๆเลื่อนดวงนิี้จากฐานที่หนึ่งไปทางช่องจมูกหญิงซ้ายชายขวานะจากฐานที่หนึ่งเรานึกเลื่อนไปไปยังฐานที่สองฐานที่สองอยู่ที่หัวตา หรือเรียกว่าเปล่าตาให้ไปหยุดนิ่งตรงนั้นหยุดนิ่งเพื่อพักใจเพื่อสำรวจใจดูว่าเวลานี้ใจของเรายัางรวมกันอยู่หรือเปล่าถ้าใจเรารวมเป็นจุดเดียวกันพอหยุดนิ่งสนิทกลึกให้เป็นดวงใสถ้าเรากลึกเห็นดวงใสได้ก็แสดงว่าใจของเรารวมเป็นจุดเดียวกันเราก็หยุดนิ่งอยู่ในกลางดวงใสมันก็จะเห็นดวงชัด ชารจนติดตาติดใจคือโานึกให้เห็นการที่เห็นนี่นะมันเห็นด้วยใจที่เรากําหนดนึกนะครับไม่ใช่เห็นด้วยสายตากายมนุษย์ตากายมนุษย์นี้หลับแล้วก็มองอะไรไม่เห็นเพราะฉะนั้นอย่าเอาสายตากายมนุษย์ไปเพ่งถ้าเพ่งแล้วมันจะปวดตาปวดศีรษะประเดี๋ยวสมาธิก็ไม่มีอย่าใช้เพราะว่าเห็นด้วยใจ กำหนดให้เห็นจนติดตาติดใจดีแล้วต่อจากนั้นก็ให้ภาวนาอีกสามครั้งว่าสัมมาอระหังสัมมาระหังสัมมาอระหังสมาสม,ารสมารครั้งพร้อมก็ค่อยๆเลื่อนดวงมิจจากฐานที่สองไปยังฐานที่สามฐานที่สามอยู่ที่จอประสาทก็ให้ไปหยุดนิ่งตรงนั้น หยุดนิ่งให้สนิทกรึกให้เป็นดวงใสย้ายหยุดนิ่งอยู่ในกลางดวงใสให้เห็นดวงให้ชัดพอเห็นชัดดีแล้วต่อจากนั้นให้ภาวนาอีกสามครั้งว่าสัมมาอารหังสัมมาอารหังสัมมาอารหังสามครั้งพร้อมก็ค่อยๆเลื่อนดวงในมีจากฐานที่สาม ไปยังฐานที่สี่ฐานที่สี่อยู่ที่ปากช่องเพดานให้ไปหยุดนิ่งตรงนั้นหยุดนิ่งให้สนิทเกรึกให้เป็นดวงใสใจหยุดนิ่งอยู่ในกลางดวงใสให้เห็นดวงให้ชัดพอเห็นชัดดีแล้วต่อจากนั้นให้ภาวนาอีกสามครั้งว่าสัมมา阿拉หังสัมมา阿拉หัง สัมมาอะระหังสามครั้งล้อมค่อยๆเลื่อนดวงน,นิดๆจากฐานที่สี่ไปยังฐานที่ห้าฐานที่ห้าอยู่ที่ปากช่องคอให้ไปหยุดนิ่งอยู่ตรงนั้นหยุดนิ่งให้สนิทเกรึกให้เป็นดวงใสใจหยุดนิ่งอยู่ในกลางดวงใสให้เห็นดวงให้ชัดพอเห็นชัดดีแล้วต่อจากนั้น ให้ภาวน,นาอีกสามครั้งว่าสัมมาระหังสัมมาระหังสัมมาระหังสมาสมารครั้งล้อมก็ค่อยๆเลื่อนดวงน,นี้จากฐานที่ห้าให้ดึงลงไปกลางตัวไปยังฐานที่หกฐานที่หกนี่อยู่ตรงสสดือซ้ายทะลุขวาหน้าทะลุหลัง กลางเป็นการกรบาทให้เอาใจไปหยุดนิ่งตรงกลางของการกรบาทนั้นหยุดนิ่งให้สนิทกรึกให้เป็นดวงใสาจหยุดนิ่งอยู่ในกลางดวงใสตรงกลางของการกรบาดให้เห็นดวงให้ชัดพอเห็นชาติด,ดีแล้วต่อจากนั้นให้ภาวนาอีกสามครั้งว่าสัมมาอ拉หังสัมมาอ拉หัง สัมมาอรหังสามครั้งล้อมกับค่อยๆเลื่อนดวงในมิตให้ลอยขึ้นมาเหนือสะดือประมาณสองนิ้วตรงนั้นเป็นฐานที่7จดตรงนั้นเป็นที่สุดลมหายใจเวลาเราหายใจเข้าไปลมหายใจจะไปหมดในบริเวณฐานที่เจ็ดตรงนั้นเป็นที่ประชุมของธาตุทั้งสี่มีศูนย์อยู่ห้าศูนย์ ข้างขวาเป็นธาตุดินงข้างหน้าเป็นธาตุน้ำข้างซ้ายเป็นธาตุลมข้างหลังเป็นธาตุไฟตรงศูนย์กลางนี่เป็นอากาศสธาตว่างให้เราเลื่อนเอาเครื่องหมายใสสะอาดที่เรากำหนดนึกลเลื่อนมาเป็นระยะระยะให้มาหยุดนิ่งตรงศูนย์กลางอากาศสธาตุหยุดนิ่งให้สนิทเปลือกให้เป็นดวงใส ใจหยุดนิ่งอยู่ในกลางดวงใสตรงศูนย์กลางอากาศธา,ธาตุให้เห็นดวงให้ชัดพอเห็นชัดดีแล้วต่อจากนี้เราไม่ต้องขยับขเยื่นเลื่อนใจไปไหนเลแล้วให้วางใจอยู่ตรงศูนย์กลางอากาศธาตุแห่งนี้เป็นแห่งเดียวไม่ให้เลื่อนไปข้างซ้ายไม่ไปข้างขวาไม่ไปข้างหน้าไม่ไปข้างหลังและไม่ลังเลไม่สงสัย ด้วยประการใดทั้งสิ้นทำใจหยุดนิ่งตรงกลางวางเฉยเป็นอุเบกขาไม่ยินดีไม่ยินร้ายไม่ตื่นเต้นไม่ดีใจไม่เสียใจและไม่ตกใจทำใจอยู่นิ่งกลางดวงใสๆตรงศูนย์รากาศธาตุแห่งนี้แล้วก็ภาวนาว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหัง สัมมาหลังภาวนาเรื่อยไปคราวนี้ไม่ต้องนับนะว่าก,กี่ครั้งภาวนาไปเรื่อยๆหลายๆครั้งจะเป็นร้อยครั้ง,งพันครั้งหมื่นครั้งแสนครั้งก็ภาวนาอยู่อย่างนี้แหละแต่การภาวนาอย่าให้เร็วเกินไปนะแต่ก็อย่าให้ช้าเกินไปพยายามทำให้พอดีพอดีทำแล้วให้สบายใจ ขณะที่เราภาวนาสัมมาอรังสัมมาอรังอยู่นี้เราต้องมีสติต้องสำรวมต้องระวังอย่าให้จิตเราเนี่ยเผลออย่าให้จิตเราเนี่ยแลบออกไปรับอารมณ์อื่นจิตของเราต้องจดจอ่อเกาะเกี่ยวอยู่กับดวงแก้วสีขาวใสอยู่ตรงสถงกา,ากาศาธาตานะฮะ และดวงแก้วสีขาวใสนี้จะใสหรือไม่ใสอยู่ที่ใจของเรานะฮะถ้าใจเราใสดวงนี้ก็ใสถ้าใจเราไม่ใสดวงนี้ก็ไม่ใสนะฮะเพราะว่าดวงแก้วสีขาวใสนี้เขาเรียกว่าอุกกาหนิมิตหรือบริกรรมนิมิตเป็นนิมิตที่เรานึกขึ้นมากำหนดขึ้นมาเพื่อให้เป็นื้อหมายเพื่อให้ใจเขาได้เกาะได้เกี่ยวได้ยึดได้ถือ ใจจะได้ไม่แลบไปรับอารมณ์อื่นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคิดว่ามีมีดวงแก้วสีขาวใสหยุดนิ่งตรงศูนย์กลางอากาศสาทุในเมื่อเราหยุดนิ่งตรงศูนย์กลางอากาศสาตุแล้วก็ไม่ต้องลังเลไม่ต้องสงสัยนะว่าหยุดลงไปมันถูกศูนย์กลางอากาศสาตุหรือเปล่าถูกศูนย์กลางกายหรือเปล่าไม่ต้องสงสัย วางใจลงไปที่สุดลมหายใจนั่นแหละคือศูนย์กลางอากาศธาตุและศูนย์กลางอากาศธาตุกับศูนย์กลางกายนี้นะเป็นศูนย์เดียวกันนะฮะฐานที่เจ็ดเหนือสะสือสองนิ้วหรือว่าสุดลมหายใจก็ที่ก็ที่ตรงนี้แหละนะเพราะฉะนั้น,นเมื่อเราหยุดตรงศูนย์กลางอากาศธาตุหรือว่าศูนย์กลางากายแล้วเราก็หยุดให้สนิทหยุดใดหยุดหยุดหยุดนี่หมายความไม่หยุดคิดนะไม่ใช่หยุดหายใจนะ ให้ใจตามปกติไม่ต้องเป็นส่วนของสนใจเรื่องลมหายใจเพราะว่าเราไม่จะกําหนดลมหายใจเรากําหนดดวงแก้วใสเราก็ใจหยุดนิ่งเปกลางดวงใสใสอะไรจะอะไรจะมาส่งให้เราคิดเราก็ไม่คิดเราไม่รับหยุดหมดเลยนะแต่ธรรมชาติของใจคนเรานะมันชอบคิดนะพอบังคับไม่ให้คิดเท่านั้น <c oughs> มันก็จะมีอาการใจเต้นใจสัน่นใจไม่นิ่ง ในเมื่อบังคับไม่คิดได้ก็ต้องบักคับไม่เต้นจึงใช้คำว่าหยุดในหยุดหยุดในหยุดหยุดหยุดอย่างเดียวก็ยังไม่พอต้องทําใจให้นิ่งหยุดกับนิ่งไม่เหมือนกันนะเขาไม่หยุดสมมติว่าเราเดินทามไปบอกหยุดเราก็ไม่ไปนะยังไม่ขยับขยืนเรือนใจแต่ส่วนอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายยังขยับขยืือนเรือนได้ยังไม่นิ่งในเมื่อเราหยุดคิดแล้วหยุดแล้วเราก็ต้องนิ่งนะ ใช้คำหยุดอะไรส่งไปเราคิดเราไม่คิดเรานิ่งหมดจึงใช้คำหยุดในหยุดหยุดในหยุดความทั้งนิ่งในนิ่งนิ่งในนิ่งก็ไไดนกลางยืดดวงแก้วสีขาวใสเป็นแกนกลางไว้แล้วก่าเข้าไปในกลางกลางของกลางกลางของกลางกลางของกลางเข้าไปเยอะกลางของกลางก็คือกลางของหยุดกลางของนิ่งเข้าไปข้างในจะไม่ไรถ้าเข้ากลางของกลางได้จะไม่มีอะไรเลยจะว่าง ที่เราทําอย่างนี้เพอะลรต้องการให้ใจเราวา่างต้องการให้ใจเราเนี่ยไปพบกับความวา่างเพราะในกลางของกลางมันไม่มีอะไรมันมีแต่ความว่างเปล่าเข้าไปเถอะในกลางของว่างมันก็มีว่างในกลางของว่างก็มีว่างจึงใช้คําว่าว่างในว่างว่างเข้าไปว่างไปว่างเขาว่างกขาก็ใสเข้ามันก็สว่างมาสว่างใจเบาเข้าเบา สว่างเข้าสว่างก็สว่างโลว่างใสเหมือนเราอยู่ในท้องฟ้าที่ว่างใสมันจะไม่มีอะไรบางเลยคำว่า,าท้องฟ้าที่ว่างใสมันก็ยังว่างไม่จริงยังมีเมฆมีหมอกมีลมมีฝนเต็มเลยนะแต่สําหรับใจที่ว่างใสมันจะไม่มีอะไรเลยใ,ใจว่างไปว่างไปไม่มีอะไรความโกรธก็ไม่มีความเกลียดก็ไม่มี ความรักก็ไม่มีควา,งลงลา,า,ามโลภความโกรธความหลงราคะโทสะหมดความชั่วหลายจะไม่มีน่ะอารมณ์ละว่างก็ใสสว่างไปว่วางใสถึงอยู่ในท้องฟ้าก่ว่างใสท้องฟ้าอยู่ว่างมีหมอกมีเมฆหมอก,กเราว่างใสไม่มีไม่โกรธไม่เกลียดไม่รักใครนะแล้วก็เน่้งเหู่อยคว่าว่างจงใจอยู่ใจว,านะวา่า,วางอะนะว่างกาว่า,วางก็ของฟ้า เราไม่มีอะไรท้องฟ้ามีเมฆมีหมอกเต็มเลยเราก็ตัดไปเราก็มาเอาเอาความว่างว่างในกลางของว่างนี่วา่าในกลางของว่างใช้ว่าว่างในว่างว่างเขาใจก็จะเบาสบายพึ่งสบายพึ่งใสพึ่งส,สว่างโล่งว่างใสเหมือนท้องฟ้าเราก็นิ่งในความว่างไอต้ตรงจุดใจตรงใจหยุดใจนิ่งอะไรจะเกิดรงว่างใสสว่างโล่งไม่มีอะไรเลยว่างใสนะที่รอบตัวไม่ม เหมือนท้องฟ้าว่างจริงแล้วก็ใส่สว่างไม่มีโกรธไม่มีอะไรเราก็นิ่งในความว่างพอนิ่งไปรักแจ่มแจ้งใสแจ่ว่างอ่ะเนีมันเป็นสว่างอย่างดวงจันทร์ดวงอาทิตย์สว่างโล่งว่างใสอ่ะล้วก็นิ่งในกลางแสงสว่างสว่างใสดวงจันทร์นิ่งไปดวงสว่างทุ่งสว่างสว่างเต็มที่แล้วเราก็เห็นในดวงแรกเขาเรียกว่าดวงปฐมมรรค คือดวงแรกแห่งมรรคผลนิพผ่านได้เกิดขึ้นแล้วกับเราเป็นดวงใสสว่างใช่ดวงแล้วก็นิ่งในกลางดวงใสมากเข้ามากสว่างสว่างเต็มที่มันจะเกิดอีกดวงในกลางแสงกลางดวงจันทร์สว่างเขาเรียกว่าดวงเรียกดวงแรกเป็นดวงธรรมนิ่งในกลางดวงธรรมจะมีอีกดวงเขาเรียกวดวงศีลใสที่เรารักษาศีลหน้าศีลแปดสองร้อยอะไรนะมันเป็นอาการของศีลแต่เราไม่เห็น รูปร่างลักษณะเป็นอย่างไรเราไม่เห็นพอเราเนี่งใสเต็มที่สว่างเลยนะเห็นชัดใสแจ๋วไม่มีอะไรเลยตัวตนก็ไม่มีว่างใสหน้าแหล่เลี้ยวดวงสิลนิ่งเข้าไปในกลางดวงยึดกลางดวงสิ่ให้เนิ่งพอนิ่งสนิทจิตมันจะแน่นเอาแน่นเข้านียก็ดวงสมาธิดวงที่สามเกิดขึ้นมาแล้วเนะใสแจ๋วเลยใสย,ยิสยย่งกว่าทุกๆดวงก็กใหญ่กว่าจิตจะสูงขึ้นสูงขึ้น ดูดวงสมาธินะเร่องอะไรหี่ข้างไหลตัใงแต่ดังใต้ดินบนดีเห็นชัดแจ่มปัญญาเกิดแล้วนี่อีกดวงหนึ่งเขาเรียกว่าดวงดวงที่สามเรียกว่าดวงปัญญาเกิดอะไรไม่รู้ก็ได้รู้อะไรไม่เห็นก็ได้เห็นเห็นชัดรู้ชัดแจ่มแจ้งใสแจ๋วพอนิ่งก็มาในกลางดวงปัญญามันจะมีอีกดวงเขาเรียกว่าดวงนี่วุมุดวุมุตคือการหลุดพ้นนิ่งก็มัในกลางดวงแลก็ไยดูวิลุดเข้ามาถึงเนี่ย วิมุตตเราหลุดมาแล้วเราก็รู้ในปัญญาว่านี่จิตเราหลุดมาแล้วหลุดมาถึงดวงวิมุตต์คือการหลุดพน้นพ้นจากความโลภโกรธหลงให้หมดเลยปล่อยหมดเลยว,วิมุตติยานทั่น์ทัทศนะาอยู่กลางสายเจ้าอะไรส้ายเปล่าเห็นทรงปรองแปลงเห็นเป็นสายสว่างาเขาเรียกว่าวิมุตติยานทัศนะนาเห็นดวงที่ห้าเห็นจัดพอเห็นดว้วยพอเนิ่งสนิทปั๊บดวงปัญญานั่นหละ เป็นตัวของเรานั่งอยู่กลางเกิดมาเห็นตัวเราชัดเจ๋วเลยนะเนี่ยเขาเรียกว่าดวงกายมนุษย์ละเอียดนะเอ้ยกายมนุษย์ละเอียดเกิดอยู่นะไปเห็นชัดโทนี่ของของใครก็ของใครนะกายมนุษย์ละเอียดในที่เรากายที่เรานอนหลับแล้วฝันฝันว่าไปโน่นมานี้ฝันดีมัง่งร้ายมัง่งบังคับไม่ได้แล้วก็ก็ต้องว่าไปตามแล้วจบดีดีก็ดีร้ายก็ร้ายไปเห็นตื่นขึ้นมาหายไปแล้ว ตันนี้พอเรามาบังนั่งสมาธิตื่นตื่นเห็นแล้วฝันตื่นตื่นเนี่ยไม่ได้หลับหน่อยพอเห็นชัดเห็นตัวเรานั่งสมาธิใสแจ๋วอ๋อนี่ไงตัวเราที่เรานอนหลับแล้วฝันว่าไปโน่นมานี่แต่นี้เราฝันฝันตื่นตื่นเราบังคับได้ก็บังคับให้กายมนุษย์เอียนนั่งสมาธิกายมนุษย์ก็นั่งสมาธิเท้าฝ่าทับเท้าซ้ายมือฝ่าทับมือตั้งกายตรงนี้คือพอชัดเจนใสแจ๋ว นิ่งสมาธิก็มีดวงอีกแล้วใจบังคับให้ดวงในศูนย์กลางกายมีดวงธรรมใจนิ่งกลางดวงธรรมมีดวงศีลนิ่งกลางดวงสมาธีดวงสมาบะก็มีดวงปัญญาดวงวิมุตพอนิ่งสนิทก็สว่างโล่งวังจิตตกศูนย์ว่างใจพอนิ่งมัตกจิตสูงใช่ไหมเห็นกายทิพย์ละเอียดเลย,เยกายทิพย์ที่เรากายที่เราไปถ้าเป็นผู้ชายเรียกว่า,ากายที่บาบุตร พระพุทก็เรียกว่านางฟ้าอะไรนะเทพธิดาอะไรเงี้ยเห็นชัดกายของเราเนี่ยกายมนุษย์ตามที่หลวงพ่อสั่งกายมนุษย์หยาบมนุษย์ละเอียดนี่เราก็ได้เห็นตามนีนะฮะเห็นหรือยังล่ะพอบอกได้เห็นไหมกายมนุษย์หยาบตัวเรากลางมนุษย์มีดวงสินสมาธิปัญญาคนนิ่งสนิทปั๊บไปตกสู่ว่าสายมีกายมนุษย์ละเอียดตัวเราเห็นไหมพอเห็นชัดตับตาแล้วก็่อยลืมตามี่เห็นไหม หลับตาก็เห็นแล้วลืมตาก็ต้องเห็นหลับตาลืมตาเห็นชัดเห็นกรรมอนุษย์บังคับปกรรมมนุษย์ละเอียดนั่งสมาธิก็มีดวงธรรมศิลสมาธิปัญญานี่จะไม่บอกเป็นดวงธรรมบอกว่าเป็นดวงใส่นี่กลางดวงขยายดวงแววสว่างโล่งใสเดียวก็มีกายทิพย์เนี่ยกายทิพย์ที่เรารับเราเราฝันนะเห็นกายแล้วไอ้กายนี้กายทิพย์กายที่เป็นนางฟ้าที่พระพุทบเจาเนี่ยมันก็จะเห็นขึ้นมานี่เราเห็นสิ่งไร เอาใจยุทยัี่ไงสิ่งนั้นทําสิ่งให้ชัดใส่หลับตาเห็นชัดลืมตาเห็นจะติดตาติดใจแน่ใจเชื่อใจเห็นจริงๆรักษาอารมณ์อันนี้ไว้ดีใหญ่หายนะให้ชัดเจนแค่นี้นะเพราแค่กายทิพย์หรือการรูเอียดหรือจะเลยไปบางบางคนก็เห็นไปถึงองค์พระผึนพืหมายความว่าต้องกายทิพย์ละเิีย์ยามีดวงยายดวงสว่างลงมีกายทิพย์ละเอียดก็ไอกายพวกนี้ก็หายไปมนุษย์ยาละเอียดหายไปแล้ว กายทิพย์หยาบหายไปกายรู้กายของกายมนันรู้ละเอียดหยุดนิ่งกายของกายทิพย์นั่งนิ่งใศูงกลางมีดวงธรรมสิ่งสมแต่พอนิ่งสนิทขยายก็มีกายรูปลมบังคับให้กายรู้ผมนั่งสมาธิก็มีดวงธรรมดวงสิ่สมาธิปัญญาพอนิ่งสนิทขยายดวงว่าสว่างลงมีกายรูปลมละเอียดรูปผมหยาบก็หายไปดับหยาไปหาละเอียดดับหยาไปละเอียดที่จะสูงขึ้น พ่าลูกพรมันเอียดหยุดนิ่งในศูนย like ์กลางมีดวงขยายดวงสว่างโล่งวางใสก็มีกายรูปพรมลูกพมหยาบเรยหายไปแล้วก็มีกายรูปพรมูปพมนั่งสมาธิก็มีดวงทมศีลสมาธิพอนิ่งสมิดปั๊บมีรูปพมละเอียดนั่งสมาธิบังคับรูปพรมละเอียดหยุดนิ่งศูนย์กลางมีศีลสมาธิขยายว่าเห็นองค์พระธรรมกายใสแก้วใสแจ๋วกายแก้วเกศโดรูมนั่งสมาธิใสสว่างเห็น ถ้าเห็นกององค์พระแสดงว่าเราได้องค์พระธรรมกายพระโคตภูบุคคลแล้วนะเอาไว้แค่นี้นะเห็นดูให้ชัดแล้วดูให้ชัดเจนหลับตาเห็นไหมเห็นจำไว้แล้วลืมตาดูเห็นไหมจำไว้หลับตาเห็นลืมตาเห็นหลับตาลืมตาหลับเห็นชัดจนติดตาติดใจแน่ใจเชื่อใจเห็นจริงๆแล้วจะได้ต่อให้ไปก็อเอาไว้แค่นี้ก่อนนะ